สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุสุขคนเออวันนี้ก็พ้อกันคือเก่าวันนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเนาะตอนนี้เขาก็พ้อแล้วพี่น้องหมู่เห็ดนะก็ได้ตอนนี้ก็พ่อคอมก็มากับเท้าเบี้ยวมากับหลานชายเนาะมาพ้อหมู่เห็ดหมู่หนึ่งหมู่บากใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมาโซนกันว่าดอกเห็ดนะสีงามปานใดเนาะ สบายเท้าเบี้ยว นี่ก็แม่นความงามของดอกเห็ดพี่น้องโอ้ยกำลังจูม กำลังจูมเลย หมู่ใหญ่เติบได้นี่ ส่วนทางนี้สิเป็นดอกอ้าเพิ่น ส่วนสถานที่บนเห็ดออกก็แคมเทียงพี่น้องเอ้ยแคมเทียงไห้เทียงหน้าเนาะ บนเห็ดออกนี่ก็ได้ประมาณนี้นี่ ออกในเงาไผ่ แล้วก็จุ่มนี้เนาะดอกงามงามพี่น้อง เพื่อเป็นการเสียเวลา จิ้มเห็ดก่อน อ๋อ สุดๆเลยตัวนั้นตะเบียวได้บ่โอ้ตะเบียวจิ้มได้จิ้มได้ เนี่ยดึงได้ดึงได้ ดอกนี้คนเหยียบหักไปแล้วดอกนี้ นี่บ่ ได้บ่ ดึงขึ้นเลย อึบอึบเอออ่ะ เก็บอันนี้มาจิ้มเลยนี่ นี่ผู้เก็บเฮา เขามีผู้เก็บ ฮึบ อ๋อได้ได้บ่ ติ้งอยู่บ่ โอ้แน่แน่ จิ้มงัดงัดงัด เก็บเอาก็ได้ ไก่มาถ่วงอีกเลย โอ้ย เดี๋ยวไปดึงขึ้นเออเดี๋ยวจะไปหักดอกลุบเลี้ยว ไก่มาถ่วงพี่น้อง ไก่มันเห็นมันตกใจ ฮึบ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  อ้าวดอกขึ้นอันแล้ว ฮึบ โอ้ยอิ่มน้ำอิ่มน้ำมา เอาเก็บจุ่มนี่ตัวต่อเก็บจุ่มบ้านเด้อ ฮึบ เราเห็นกันเรียนกันรับทราบอยู่ อ้าวเก็บตัวนี่ ไอ้เท่าเบี้ยวคนเก็บดึงได้อยู่บ่ขึ้นอยู่บ่ ดึงอืดอืดยังตกมากระบก ตกใจ มากระบก ดึงดึงดึง ขึ้นอยู่บ่ นี่ขึ้น ดอกกำลังงามงาม จิ้มดึงดึงเอาจิ้มเลยนี่สองดอกนี่เออ สถานที่ออกเป็นแป้นพี่น้องนี่นี่จิ้มสองดอกพี่ตรงนั้นมันจิ้ม เออ แมงวันมันตัวใหญ่แต่จับแขนตัว ไล่ออกแน่ แมงวันคือมาหูเถอะโอ้ย อ้าว เป็นแต่บ่ขึ้น คือบ่ขึ้น เปิดกองห่างๆกัน โอ้ยดึงขยะไปเบี้ยวนี่บ่ขึ้นเลย ได้ปะ โอ้ หากไผ่ หากไผ่ไม่จะขึ้น นี่ หลอกไปเรามาก็มาพออีกหมู่หนึ่งพี่น้อง เก็บลงได้ได้น้อยเดียว แผนกที่คู่กับป๊บปลาเนาะนี่ดึงเครื่องลงได้นี่ เกาะหักเบิด ออกออกในคุยมดแดงไผ่ อุ้ยแม่นคักไอ้ ก็สิบ่ซักษาดอกพี่น้องหมดครบมันยังดอก ออกคุยมดแดงไผ่ หักเฮ็ดนี่ออกบอนเก่าพี่น้องเอ้ย ออกบอนเก่าเพราะในสุดนี่ที่สุดก่อนพอคอมก็มาเก็บเท่านึงแล้วนี่ เพิ่นออกอีบอนเก่าลำเก่านะก็สิว่าเลย ลำเก่าให้ปวกใหญ่โอ้ยมดแดงไผ่ ออกมันแคมหัว อู้ย ไล่ครับมดแดงไผ่ โอ้ถือว่าเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พอมันยังมาฮอดบอลนี้พี่น้องก็มาพออีกแล้ว เห็ดปวกเนาะยังจุ่มๆเลย ตัวเน่าเนาะก็มีพี่น้องตัวนั้นที่ออกพี่น้องเอ้ย เขียบทาง อุ้ยมีคนมาหยาดสุปจัก เอาเก็บก่อนพี่น้องเพื่อการเสียเวลาเนาะโอ้ยกล่องจะปินไปหาทางพี่น้องเห็นไรเอาพี่มาพี่น้องหาเห็ดพี่เออ อุปกรณ์ก็บ่อยากไปตามคำสั่งเนาะเพิ่นอยากไปตามใจเพิ่นหลายกว่า นี่บาดนี้เก็บผู้เดียวแคมทางเจ้าเอ๋ย จะทันหรือบ่อย่าแต่คนมาเขาก็สิไปหาหลีก่อน <laughs> เดี๋ยวที่คนสิมาหยาดเนาะ ออกมาได้ก็บ่ออกออกได้แคมทางคักนี่ แคมทางเป็นแป้นซะ อันนี้คือคุเพิ่นกระปบแต่หมู่ หมู่ที่หนึ่งพุ่นแหละเพิ่นให้เพิ่นถ่าจะเพิ่นไปถึงมื้อใด คุก็เอาไปนำ เลยไปนำเอาคุมาเพิ่นก็บ่มานำซ้ำ ดอกเห็ดก็มันมันถือพ้นพี่น้องมันถือพ้นแล้วดอกเพิ่น ฟ้าเผาใหญ่ไว้หัวก็จะ งอกลงเพราะว่ามัน ทั้งหากเล่งขึ้นโพดทั้งเทิงขึ้นน้ำบ่ทันขึ้นแบบรวดเร็วเลยหัวหัวทบลง ดอกเห็ดก็ได้ ขันเจาะ บ่ออกพี่น้องเอ้ยออกในแคมทางกระดอกกระเดี่ย พังเบิ่งแหละมีคนมากายอยู่บ่ มีคนมากายก็ดวงดีไปมีคนมาเนี่ยเนาะ ของใดจะพี่น้องเห็นเห็ดนำหรือบ่ อืมแต่เพียงหากระพ่นเนาะก็มีผู้ท่านได้พ่นก็มี เสียงรถไฟอีกมานี่ โอ้ยเนี่ยเด้ จักรถผู้ใดพี่น้องมา เก็บก่อน ก็ผ่านไปคันหนึ่งไม่ต้องรถก็ได้ <laughs> จะยานกล้อง จะรีบไปครับก็ไปถ่ายรถเพิ่นดอก ถือตัวเพิ่นซื่อๆเพราะให้เพิ่นตกใจเพิ่นยานกล้องมันสิปบคันเพิ่นเคยน่าถือกล้องเพิ่นอาจสิ แหว่เนาะ อ่ะ ถือว่าปิดไปแล้วหนึ่งคัน จังได๋ล่ะเฮ็ดออกแคมทางเนาะ อ้าวเสียงรถมาอะไรอีกแล้วเนาะ นี่บนแล้วดอกพี่น้องมันเก็บเห็ดก็ได้ เห็นเอาแคมทางกันประมาณนี้เนาะ <laughs> รถมานะรถมา โอ้ย แม่นคัก ดอกเห็ดก็ได้ จุ่มๆพี่น้องเอ้ยจุ่มๆงามๆเลย แต่มันหกนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันกีด บางทีเขาดึงเครื่องนะกล้องก็สิสั่นนำ ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อกล้องสั่นก็ได้เฮ็ดจังไดแหละ คืออย่างหนึ่งก็คือว่าฟ้าว หนึ่งคือบ่ฟ้าว ก็ฟ้าวแน่ดอกเพราะว่ามันแคมทางพี่น้อง เขาเจ้าจักสิญาติหรือบ่ญาติหัก มันหักหวาดระแวงไปเลย อืมดอกเห็ดนะ สะอ่อนพี่น้องดอกสะอ่อน โอ้ยอันนี้กับกล้องก็ได้ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่ามาผู้เดียวพี่น้องมันก็สิมีข้อยุ่งยากคือแนวนี้เนาะ กล้องมันก็สิวีแวบเสียมก็สิซูน ซูนกล้อง ส่วนกล้องถ่ายก็ออกออกงานดูพี่น้อง ออกงานช่วงอันนะ ช่วงฝนตกลิ้นช่วงเก็บเห็ดหมู่ใหญ่ตอนนั้นโอ้ย จนกล้องลายเลย จอเสื่อม จอเสื่อมไปครึ่งจอ แม่นฝนที่ตกห้ามเฮาจะประจักษ์พี่น้อง โอ้หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หลายอยู่หลายอยู่ครับมันสถานที่มันบ่จากอำนวย โอ้ ดอกใหญ่เติบ ตัวเน่าน้ำก็มีดอกเห็ดก็ได้ ตัวเน่าตัวบ่เน่า ตัวใดมันยังเขาก็เอา แต่มันเน่าเขาก็ปะ โอ้ยสูนไปนี่ก็หักเลย โอ้นี่เหงาอะไรนะ อย่าแต่ฝนสิห้ำเด้อนี่คือมาคือมาอะไรนี่ ช่วงนี้ก็ฝนดี ฝนดีแห้งนะตก จนไรเป็นตกยามค่ำเนาะยามค่ำเลยสอดแจ้งยามปางแต่ละมือตกหามือนี้ มือนี้ก็แปลกคือกัน คึบมาแล้ว ตอนนี้เนาะ ดึงขึ้นมามันจะขึ้นมานำพี่น้องดึงเลยเขาว่าที่เขาจะดึงขึ้นยาวๆมันขาด โอ้ย ยุงพี่น้องยุง ยุงก็ คบก็จนสอดเสือ แบบทะลุทะลวงไปเลย นั่น โอ้ย เครือเครือ เป็นตั้งแต่พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดในแคมทางมันแบบ ยังฟ้าวฟ้าวฟังฟังนะได้ลุกลุกล้น กลัวบ่อยากฟ้าวอยู่พี่น้องเอามัน มันหักเป็นไปเองมัน เส้นสั่นๆไป พอวันใดเฮาก็บ่พอเนาะเอาเพิ่นเพิ่นบ่พอเอาโต๊ะแคมทางกระดอกกระเดี่ย โอ้ข้างในยังหลายอยู่ด้วยนี่ โอ้ซูนหักก้อยๆก็แกะไป ลูบไปก็ได้ อันนี้สิเป็นดอกบานเพิ่น ถึกฝนมันเป็นประมาณนี้พี่น้องดอกเห็ดก็ได้ เสียงรถมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย แม่นครับ แถวมันนี่ อุ้มไม้ ต้องไปกวาดหาพี่น้องต้องพันในสอดซ้ำ แต่สิมียุ่งยากก็นี่แหละพี่น้องเครือนี่หาดึงดึงไปก็บ่อยากไปเครือนี่ อืมกับปลอก็มี เสียมสับปลายเพิ่น เก็บมาก็ใส่เวลาเฮิงเติบพี่น้องเอ้ย หากก็ได้ซ้ำนี่เนาะแต่ว่าเห็ดยังบ่ทันได้เบิด ยังอยู่แถวหมู่นี่ หวังได้ยินเสียงรถไถก็ตกใจแน่ฮะเบิ่งคือสิบ่แม่นแหละคือมันก็เจ้าไถนา เก็บเห็ดในแคมทางก็ตกใจประมาณนี้พี่น้อง ยันแต่ผู้มาหยานจักเขาเจ้าสิมาหยานหรือบ่ตกใจไปซั่น แค่นี้ดอกดอกบานเพิ่น เบิ่งอันนี้เห็ดปวกน้อยเบิ่งอันนี้เห็ดปวกใหญ่พี่น้อง บ่อนพอความเก็บอีดอกบางใหญ่บางใหญ่ แต่บ่อนนี่เพิ่นดอกน้อยๆน้อยๆดอกสีขาวอีกพร้อมนี่ เรียบร้อยพี่น้องให้การเก็บเห็ดหมู่นี้โอ้ย จนพอแห้ง นี่แหละเห็ดกองในแคมทางประมาณนี้พี่น้องนี่ โอ้ยทางเจ้ากาย หลายเติบได้พี่น้องเลยโฮมกับแต่หมูตัวเราเก็บมาทำอิฐเนาะ จังได้คลิปโอปคอมอนนี้ก็สิได้เวลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงสำนี้เนาะพอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดี